มะนาวต่างดุ๊ดเฮ้มนุษย์ต่างดาว สวัสดีค่ะร้านสัก Hero Ink สักเนี้ยเป็นรอยสักแรกของชาวเมียนมาเลยถึงนะวันเนี้ยเขา
รอยสัก มา
walk in เข้ามาเขาถามคิวว่างเปล่าแง่แหละช่างบีว่างแน่นอนก็เลยได้สักงานเล็ก
ไง ไง
ๆ แบบนี้งานหมูหมูเลยจ้า
แล้ว
ช่างบีก็เปิดราคาไปใช่ปะเขาก็บอกว่าลดอีกได้ไหมช่างบีก็ตอบไปว่าเนี้ยมันเป็นราคาขั้นต่ำของร้านฉันก็พากันหัวเราะนะคะ
ช่าง ว่า แล้ว
แล้วสรุปก็สักนะจริงเขาน่าจะแกล้งๆช่างบีอะแหละถ้าได้ก็จะดีนะสักครั้งแรกตรงข้อมือด้วยช่างบีก็เลยถามว่าเจ็บไหมตอนแรกนะเขาบอกไม่เจ็บเจ็บนิดหน่อยอะไรงี้ช่างบีเริ่มเก็บเส้นเก็บรายละเอียดซ้ำไปซ้ำมานะบีก็ถามใหม่ว่าเจ็บไหมเขาก็บอกว่าเจ็บแล้วครับ
จริง แต่ แล้ว ตอน พอ นะ แล้ว
อันเนี้ยช่างบีเลยอย่างฮาเลยงานเนี้ยช่างบีตั้งใจทำมากเลยเพราะมันเป็นงานเส้นงานมินิมอลที่มันต้องเป๊ะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยก็เลยตั้งใจทำให้มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มากที่สุดอะค่ะพี่บีทุกคนงานมันก็ออกมาอย่างที่ช่างบีหวังเลยอิ่มสวยกำลังดีไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปตามเล็บตามปกที่เขาอยากได้เลยค่ะเสร็จช่างบีก็ถามแหละว่าคุณชอบไหมเขาก็บอกว่าเขาชอบบอกไม่ชอบดูดิช่างบีกำหมัดให้ดูเลยนี้ก็หยอกเล่นใครจะไปกล้ากำหมัดใส่ลูกค้า
ช่าง แต่ ไง แล้ว เส้น ไม่ ค่ะ ลอง อัน ค่ะ ระหว่าง
สักดูไปสิพี่เหม่อลอยกันเลยทีเดียว เจ็บอะไรช่างบีดูออกงานก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยมนุษย์ต่างดาว
แล้ว มนุษย์
so cute บียังแอบแซวเลยว่ารอยสักแบบน่ารักมากอะไรเงี้ยมีสักกี่คนที่มาสักมนุษย์ต่างดาวพี่ๆเชื่อไหมว่าในโลกเราอ่ะมันมีมนุษย์ต่างดาวจริงๆช่างบีอ่ะเชื่อนะ
ช่าง เนี่ย เนี่ย แต่
เพราะว่าโลกอ่ะมันเป็นแค่ดาวดวงเล็กๆจักรวาลนี้เท่านั้นเองนอกยังมีอะไรอีกมากมายเลยซะเยอะไปแล้วนะคะ
ใน ข้าง แต้ม
พี่ๆทุกคนบุยบุย